ไอ้เหี้ยนี่มันวันรวมมือใหม่หรือไงวะ <laughs>
ปวดเจ็บๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคุณนัท เจอตีคนอื่นนะ คนไทยเอามา
ทำไมคุณพูดแบบนี้คุณน้อยใจอะ
อ๋อ
<chuckles> คุณพูด <unintelligible> กับคนน้อยใจเลย <chuckles>
ฝรั่งเล่นคล้ายเหมือนกันนะ
Hmm. Robot.
Mm, human.
You, uh, do the cooking?
I do. Do you have any requests?
Hmm.
คือคุณเห็นได
Something
คุณเห็น
elbow.
Dead Island สอง ยัง
Ah, sarcasm. I was wondering why the
โคตรน่าเล่น เลย
อะไรนะ
Martians were on board. Now I know.
ก็เรื่องอะไร
To punish me for my sins.
Dead Island สอง
เดดไอแลนด์เหรอ ยังจะมาอีกเหรอ
มันก็จะเป็น Open World
อ๋อ แบบ แบบแบบซีเจสร้างตัวใช่ปะ
ดีนะ ผมว่าผมชอบแบบนี้มากกว่า ถ้าเป็นเกมเนื้อเรื่อง แต่ถ้าได้อารมณ์แบบ จี ที เอ ก็จะดีมากเลย <chuckles> แบบ San อะ
Come on, going.
แต่เดดเนี่ยนะ
เล่นแล้วเบื่อยาก
You know what it looks like?
เออ San Andreas เล่นแล้วเบื่อยากนะ
Good. Go.
คอนเทนต์มันเยอะ
โอ้ เซนเอนเดดภาคไหนวะ
San Andreas อะแหละ <chuckles>
อันนั้นอีกอันมันวอยซิตี้ใช่ปะ ตกป่าตรงนี้ ก็ไหน วนไปนู่นมั้ง
ไอ้คนไอ้คนว่ายน้ำไม่เป็น ตกน้ำปุ๊บจะบอกลา <chuckles> ไวกันอะ มือใหม่แบบ ถึงกับ เฮ้ย โอ้โฮ เกือบโดนต้นไม้แดก
Monster domed.
Look, way the fuck over there!
โอ้โหพ่นพิษตั้งแต่กูยังวิ่งไม่ถึงเลย เกียนเอาเองอะ
แม่งระเบิดเป็นปะวะ
I hit the target! I'm getting better at this.
ตามโดนไล่
เอาว่าเอาหมอว่าตามหลักเราต้องเอาหมอไง
ไอชิบหายโคมายิงสโลกูอย่างชอบเลย
Mister Halsey says they tend to run when their armor's gone.
เอ๊ะ
We should watch for that.
ดูให้ละ
My word! You caught the thing!
Dome coming down.
ใส่ดีเกาะมาดีกว่า เกาะรีอย่างไวเลย ใส่อาร์เมอร์เกาะรีอย่างไวเลยสองชิ้นเลยมั้งน่ะ ลูกซองผมยิงดอกละแปดอะ
เรามีคนโน้ตเป็นสโลอยู่ แต่คอมนี้หมอไม่ต้องเอาตัวรอดมานะ เพราะเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่
โคตรเกลียดโคอย่างนี้เลยแม่งไม่ยิงสโลให้เลย
วัยรุ่นวัยรุ่นเพชรดี
จิ้วจิ้วจิ้ว จิ้วอะไรวะ
High value wildlife located.
อุ้ยขอบคุณนะที่ค่าบัฟให้ใจดีจังเลย แล้วก็
Dome ready.
ว้าว
กูเบิร์ดไม่มีไม่เป็น
Monster Dome.
บัตเตอร์ฟลายเย้
โอ้โห
ใจไม่มีคุ้มสัตว์อ่ะ ไม่กดระเบิดนะตีก่อน
แต่มันล้มฮันเตอร์ทีมเล่นเล่นไม่เป็นได้เลยแหละเอาจริง ถึงจะน้องขนาดไหน
ไม่ข่าว แต่เมื่อกี้ไม่ข่าวอ่ะ
Laser guided missile in the air.
หายไปไหนวะ
นี่มันผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังเก็ต
เดี๋ยวมาสบายของจริงเลยถ้าไปชักจะชักใหญ่นานเนี่ย
Palpable hit.
เดี๋ยวมาสบายของจริงเลยตัวเนี้ย
ไอ้ไม่มีคุปตัดอ่ะ
เอาใหญ่มาตีเลยโคตรโหดอะ แม่งจะมาสบายของจริงกันเนี่ย ผมจะล่วง
Repairing under fire.
Dome coming down.
Well spotted.
มัตเตอร์ไมล์
จะมาสบาย โอ้จะมาสบายกับตาย
ไอ้เหี้ยอยากพาแบบ มีบิกให้คุ้มตัดอ่ะ
เดอะมาสบาย
ผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังอะ
Well spotted.
เอาทำไมแซปเปอร์ไม่ทำ <laughs> support นับวะอยู่ในถ้ำเอาไปโดนแมมมอสเบิร์ดช็อตอีกขอบคุณนะ แมมมอสเบิร์ดที่ข้าบัฟให้
Target tagged.
The monster has evolved.
เฮ้ยโอ้แล้ววะ เฮ้ยเขาเล่นหมอ
Dome ready. Monster trapped.
อืมให้ลูกแมงมุมมันกินนิดหน่อยกินไม่ตายหรอก ก็มัน น้อง
It's armor is gone. We may survive. I mean, you'll certainly survive. I think.
โอ้โหลูกแมงมุมที่ถึกจังวะยิงสองสามลูก ไปไหนวะ
Dome coming down.
ให้มันคุ้มใจเล่นๆเฮ้ยมันดิ้นมันดิ้นว่ะ คนแบบนี้ว่าไงทุกคน คนแบบนี้ว่าไงแต่มันหนืดอะ
ลืมแท็ก
<laughs> มันหนืด
เอือ
Hunters win.
ตาย น้องจัดเลย
นอนทั้งคู่เลย